โรงเรียนอนุบาลปทุมธานี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ สังกัดกองการศึกษาพิเศษ กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จากคำบอกเล่าของนางยุวรรณสังเจริญ คุณครูคนแรก ที่ก้าวเข้ามาสู่โรงเรียนอนุบาลปทุมธานี คุณครูเล่าว่า ในตอนนั้นโรงเรียนมีอาคารเรียนเพียงหลังเดียว และมีนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งจำนวน สี่สิบ คน การเดินทางมาโรงเรียนในสมัยนั้นค่อนข้างลำบาก โดยเฉพาะในวันที่มีฝนตก นักเรียนจะสวมรองเท้าที่เปื้อนโคลนมาโรงเรียนเสมอ และจากความไม่พร้อมที่มีคุณครูเพียงท่านเดียว ต้นสังกัดจึงได้ให้นางผ่องการศึกษานิเทศในขณะนั้นมาช่วยสอนชั่วคราว จนกระทั่งมีครูเข้ามาบรรจุใหม่ และจากนั้นจึงได้แต่งตั้งนางปราณีแนวสิริให้รักษาการตำแหน่งครูใหญ่ วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้แต่งตั้งให้นางอัญชันโกมลวิภาสเป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียน เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งเรื่อยมา จนถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก นายสุวิทย์ยิ่งวรพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ได้เป็นประธานในพิธีเปิดป้ายโรงเรียน จึงถือว่าวันที่ เก้า มกราคมของทุกปี เป็นวันสถาปนาโรงเรียนตั้งแต่นั้นสืบมา ภายใต้การนำของนายมนตรีเทพสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่ปรับปรุงอาคารเรียน และการมีห้องเรียนคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยมากในขณะนั้น ยังได้พลิกพื้นที่สนามเล็กๆ ให้เป็นลานอเนกประสงค์สำหรับกิจกรรมที่หลากหลายของนักเรียน ทุกคนเรียกว่า สนามสีฟ้า ที่เปรียบเสมือนห้องประชุมขนาดใหญ่ของโรงเรียน นอกจากนี้เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานการศึกษา จึงได้ริเริ่มการเปิดห้องเรียนพิเศษ Mini English Program ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทำให้โรงเรียนอนุบาลปทุมธานี เป็นผู้นำด้านการศึกษา และเป็นโรงเรียนในระดับต้นที่เปิดการศึกษาในห้องเรียนพิเศษ ด้วยจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาจากความเชื่อมั่นในคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ทำให้พื้นที่สองไร่เศษที่มีอยู่นั้น ไม่เพียงพอต่อการรองรับในการทำกิจกรรมการเรียนการสอน แต่นับเป็นความโชคดี เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนิน เพื่อพระราชทานกำลังใจให้กับโรงเรียนที่ประสบอุทกภัย ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยนายสิงโตแก้วกัลยา ผู้อำนวยการโรงเรียนในขณะนั้น ได้ถวายรายงานสภาพของความขาดแคลนพื้นที่ของโรงเรียนในการประกอบกิจกรรมต่างๆ พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานที่ดินจำนวนหนึ่งไร่ สองงาน สี่สิบเจ็ด ตารางวาให้กับโรงเรียน เพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการจัดการศึกษา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนั้น ทำให้นางสาวสมทรงรอดแจ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียน สามารถดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนได้ตามแผน โดยอาคารอเนกประสงค์ ห้า ชั้น ยี่สิบแปด ห้องเรียน ได้เริ่มก่อสร้าง และมีพิธีวางศิลาฤกษ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในขณะเดียวกัน อาคารเรียน สี่ ชั้น สิบห้า ห้องเรียน ที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ก็แล้วเสร็จ และมีพิธีรับมอบเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยได้รับพระราชทานนามว่า อาคารสิริดรุณาภา เมื่อการก่อสร้างอาคารเรียนทั้งสองหลังเสร็จสมบูรณ์ ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ พันจ่าอากาศเอกดอกเตอร์เกียรติศักดิ์เพ็งสกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนในขณะนั้น จึงได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดอาคารเรียนแห่งใหม่ ซึ่งได้รับพระราชทานนามว่า อาคารเทพรัตน์วัฒนาธร โรงเรียนอนุบาลปทุมธานี รู้สึกปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ภายใต้การนำของนางสาวอรุณศรีเหลืองธานี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลปทุมธานี ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีอาคารเรียนทั้งหมด หก หลัง พร้อมทั้งห้องเรียนพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อส่งเสริมพัฒนาการเรียนของเด็กปฐมวัย และห้องเรียนต่างๆ ที่สร้างสรรค์บรรยากาศที่มีความเอื้อต่อการเรียนรู้ เป็นผลมาจากความต้องการของนักเรียนและผู้ปกครอง และเป็นกำลังใจที่สำคัญในการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนที่ชั้นนำของจังหวัดปทุมธานี จากโรงเรียนเล็กๆในวันวาน สู่การเป็นโรงเรียนที่ได้รับความไว้วางใจจากชุมชน โรงเรียนอนุบาลปทุมธานีได้เติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วน และที่สำคัญคือวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของผู้บริหารทุกท่าน นับตั้งแต่ผู้บริหารท่านแรก นางอัญชันโกมลวิภาส ดำรงตำแหน่งในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบ รวมระยะเวลา สิบเจ็ด ปี นางประทุมสุรพลพิเชษฐ์ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก รวมระยะเวลา หก ปี นายมนตรีเทพสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสอง รวมระยะเวลา สิบหก ปี นายสิงโตแก้วกัลยา ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก รวมระยะเวลา สี่ ปี นางสาวสมทรงรอดแจ่ม ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า รวมระยะเวลา สาม ปี พันจ่าอากาศเอกดอกเตอร์กิติศักดิ์เพ็งสกุล ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมระยะเวลา สี่ ปี และนางสาวอรุณศรีเหลืองธานี ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนอนุบาลปทุมธานี ผู้บริหารทุกท่านได้ทุ่มเทแรงกายและแรงใจในการพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นที่การพัฒนาระบบบริหารจัดการที่เป็นเลิศ การยกระดับคุณภาพครูให้เป็นผู้นำทางวิชาการ และการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่บุคลากรทุกคน ซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนให้โรงเรียนก้าวไปสู่ความสำเร็จ โรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาในทุกด้าน ทั้งการปรับปรุงอาคารสถานที่ให้มีความปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ การขยายพื้นที่เพื่อรองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น และการจัดสรรพื้นที่สำหรับกิจกรรมพัฒนาทักษะที่หลากหลาย เป้าหมายสูงสุดของโรงเรียนคือการพัฒนานักเรียนให้มีศักยภาพสูงสุด ทั้งในด้านวิชาการและทักษะชีวิต โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมนักเรียนให้ได้เรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน มีการนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทั้งในประเทศและต่างประเทศ พร้อมทั้งพัฒนาทักษะเฉพาะด้าน เช่น ดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ให้เป็นที่ยอมรับ สมกับการเป็นโรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และระเบียบวินัยของนักเรียน เพื่อให้เติบโตเป็นคนดี มีความรับผิดชอบ และพร้อมที่จะก้าวสู่โลกแห่งการเรียนรู้ที่กว้างมากยิ่งขึ้น สอดคล้องกับความขวัญของโรงเรียนที่ว่า เพียบพร้อมคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ สืบสานความเป็นไทย ก้าวไกลสู่สากล เป็นพลโลกที่สมบูรณ์